สิ้นลมแล้ว นับเป็นเรื่องเศร้าที่ต้องสูญเสียบุคลากรคนสำคัญอย่างนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุล อาจารย์แพทย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก และสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เจ้าของเพจ สู้ดิวะ ที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายอย่างไม่ย่อท้อ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณหมอกฤตไท ได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตที่พลิกผัน เป็นผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 4 พร้อมสะท้อนถึงความไม่แน่นอนของชีวิตจนเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคน ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 ชีวิตหมอกฤตไท ในวัย 28 ปีที่เพิ่งบรรจุเป็นอาจารย์แพทย์ได้ 2 เดือนกำลังวิ่งตามความฝันอย่างเต็มที่ วางแผนในอนาคตอย่างงดงามแต่แล้วคุณหมอก็พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดในระยะสุดท้าย ตั้งแต่นั้นมาคุณหมอกฤตไทก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะตัวเองไม่สูบบุหรี่ และชอบออกกำลังกายพร้อมเปิดเพจ Facebook ชื่อ สู้ดิวะ เพื่อแชร์เรื่องราวการต่อสู้โรคร้าย ในปลายเดือนพฤศจิกายน 2565 คุณหมอได้อัปเดตอาการว่าตัวเอง ยังใช้ชีวิตประจำวันได้แทบตามปกติ และเล่าประสบการณ์ที่เข้ารับการเคมีบำบัดจนมีการแชร์เรื่องราว และเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ต่อมาเดือนต้นมีค 2566 เป็นช่วงที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสบปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 คุณหมอกฤตไท ได้โพสต์ข้อความตั้งคำถามว่า ฝุ่นควันในเชียงใหม่อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณหมอป่วยเป็นมะเร็งปอด พร้อมสะท้อนถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 และเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้คนในประเทศมีอากาศสะอาดและสุขภาพแข็งแรง จากข้อความดังกล่าวเป็นแรงกระตุ้นให้สังคมไทย ตระหนักถึงภัยของฝุ่น PM 25 จนเกิดกระแสกดดันให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาเป็นการด่วน ในเดือนกันยายน 2566 คุณหมอก็โพสต์อัปเดตอาการป่วย และระบุว่ากำลังเขียนหนังสือ สู้ดิวะ เล่าเรื่องราวต่างๆของชีวิตจนปลายเดือนกันยายน ก็ตีพิมพ์ และวางจัดจำหน่ายจนยอดจองถล่มทลายสั่งซื้อจนหมดเกลี้ยง หลังจากนั้นในเดือนตุลาคมคุณหมอกฤตไทอาการไม่ค่อยดีขึ้นมะเร็งลุกลามไปทั่วร่างกาย ต้องเข้ารับการรักษาเป็นการด่วน โดยผู้ติดตามเพจ สู้ดิวะ ต่างก็เข้ามาโพสต์ ให้กำลังใจ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2566 มีการเผยแพร่คลิปคุณหมอกฤตไท เข้าพิธีวิวาห์กับคนรัก ซึ่งคุณพิมพ์ภรรยาก็ได้เผยความรู้สึกที่มีต่อหมอไทยทำเอาคนที่ได้ฟังถึงกับกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่กันเลยทีเดียว ที่มีต่อหมอไทยทำเอาคนที่ได้ฟังถึงกับกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่กันเลยทีเดียว ในเดือนเดียวกันคุณหมอกฤตไทได้ออกมาโพสต์ข้อความ Facebook ส่วนตัวว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลย ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้าจากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง 30 ปีที่ผ่านมาขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ แต่เมื่อเพื่อนและผู้ติดตาม Facebook ของคุณหมอได้เห็นข้อความต่างก็ส่งข้อความให้กำลังใจ และในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานักเรียนสวนกุหลาบได้ต่างพร้อมใจแปลอักษร เป็นกำลังใจหมอกฤตไทมีใจความว่าด้วยความรักจากน้องนักเรียนสวนกุหลาบเพื่อพี่หมอกฤตไท จนสุดท้ายเมื่อเวลา 10:59 น.วันที่ 5 ธันวาคม 2566 หมอกฤตไทก็จากไปอย่างสงบ